สวัสดี FC ทางบ้านและทุกท่านทุกคนด้วยนะครับผม ที่มาอยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับผม วันนี้ก็จะมาเอาผักหวานนะครับผม มาหาผักหวานกันนะครับผม FC ทางบ้านและทุกท่านทุกคนด้วยนะครับผม ที่อยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะไปเอาผักหวาน หาผักหวานกันต่อนะครับผม บรรยากาศอยู่หลังภูนะครับผม สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC ทางบ้านและทุกท่านทุกคนด้วยนะครับผม ที่มาอยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับผม บรรยากาศมาหาผักหวาน เก็บผักหวานกันนะครับผม หากินกันนะครับผม ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ทางบ้านและทุกท่านทุกคนด้วยนะครับผม ที่มาดูคลิป ที่มากดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม ฝากคลิปเรียลไทม์กันด้วยนะครับผม เข้ามาดูคลิป เข้ามาดูไลฟ์สดกันด้วยนะครับผม ฝากช่องโจ้สายลุยด้วยนะครับผม ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ทางบ้านและทุกท่านทุกคนนะครับผม ที่มาอยู่ด้วยกัน ที่มาติดตามคลิปนี้ มากดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม ฝากช่องโจ้สายลุยด้วยนะครับผม บรรยากาศนะครับผม อยู่ในป่านะครับผม มาหาผักหวานนะครับ เก็บผักหวานกันนะครับ ขอบคุณ FC ทางบ้านและทุกท่านทุกคนด้วยนะครับผม ที่มาอยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับผม บรรยากาศก็จะเดินทางไปเอาผักหวานกกที่กกใหญ่นะครับผม เราก็ได้ไปแล้วกกน้อยหนึ่งนะครับผม FC ทางบ้านนะทุกท่านทุกคนด้วยนะครับผม มาอยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับ ที่มาติดตามคลิปนี้ให้มากดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม ฝากช่องโจ้สายลุยด้วยนะครับผม มาการหาผักหวานนะครับผม มาเอาผักหวานนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่หลังภูเลยนะครับผม FC ทางบ้านนะทุกท่านทุกคนด้วยนะครับผม ที่อยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับผม มากดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม ฝากช่องโจ้สายลุยด้วยนะครับ ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ทางบ้านนะทุกท่านทุกคนด้วยนะครับผม ที่มาอยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับผม เสริมหากินมาหาผักหวานนะครับผม หาผักหาหญ้ากันนะครับ การอยู่หลังภูกันนะครับผม พ่อพ่อแม่แม่ FC ทางบ้านนะทุกท่านทุกคนด้วยนะครับผม ที่อยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับผม ใกล้จะถึงกกผักหวานแล้วนะครับผม นี่นะครับผม บรรยากาศนะครับผม มาหาผักหวาน เก็บผักหวานกันนะครับผม ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ทางบ้านนะทุกท่านทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับ ที่มากดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม เอามาดูคลิปกันด้วยนะครับผม ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ทางบ้านนะทุกท่านทุกคนนะครับ วันนี้มากดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม ฝากช่องโจ้สายลุยด้วยนะครับ อันนี้ก็คือมาหาเก็บผักหวานนะครับผม เก็บผักหวานเก็บผักกันนะครับผม ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ทางบ้านนะท่านทุกคนด้วยครับ ตอนนี้ก็มาเดินมาถึงกกผักหวานเลยครับ เดินมาถึงแล้วนะครับผม พอจะพักจะแรงจะเหนื่อยสักก่อนนะครับ เดี๋ยวเราก็จะขึ้นเก็บผักหวานกันนะครับผม ขอมาจบคลิปเพียงแค่นี้ครับผม ขอบคุณครับ